สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน เมื่อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอทรายมูลนะครับอำเภอทรายมูลจังหวัด ยโสธรนะครับอยู่ข้างวัดใต้เด้อ ข้างวัดใต้นะครับ บ้านทรายมูล ตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูล จังหวัด ยโสธรนะครับมาจากยโสนะครับ มาฮอดปั๊มตำรวจก็เลี้ยวขวาลงมานะครับ ถามเพื่อนรถวัดใต้อยู่ไสเนาะนะครับบ่ไกลนะครับ เมื่อนี้เป็น งานบุญบั้งไฟของพี่น้อง ชาวไซมูลยโสธรนะครับ เป็นงานฟรีนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้งานฟรี เบิ่งสถานที่กะ กว้างขวางเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ สถานที่กว้างขวางแห้ง พ่อค้าแม่ขาย พี่น้อง บ้านไกลเลื่อนเคียงนะครับอำเภอทรายมูล มาม่วนนำกันเด้อมาแรงเด้อนะครับมาม่วนนำกันนี่นะครับ บรรยากาศคึกคักแต่เว้น นะครับเป็นงานบุญบั้งไฟ โอ้คนคือสิหลายเนาะมื้อนี้เนาะนะครับทั้ง ทรายมูล ทั้งยโสธรนะครับ มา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  เวทีกะย้ายมา จากจตุรพักษ์พิมานนะครับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนอยู่จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ อยู่ทรายมูลยโสธรนะครับ โอ้ย พี่น้องเฮา มาขายของคือหลายแท้สอง ฝากเลยนะครับสองฝากทั้ง จากหน้าลำโพงซ้ายขวาเลยนะครับพี่น้องเฮาหาหลายแห้งนะครับ เวที อ่าตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่งเวทีก็เกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังลงตั้งนะครับ โอ้ที่ เป็นดินทรายเลยเป็นดินถมใหม่นะครับสถานที่มื้อนี้นะครับ ด้านหน้าเวทีกะ พี่น้องเฮาก็มาปูสาดเต็มอายะเลยช่วงนี้นะครับ
แปดบ่ อ๋อเอามาอีกอยู่มั้ย ลงหันแรกกันเหลือเหลือเหลือ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาแรง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนเต็มโชว์มวลแห้งแล้วก็สวยสดงดงามเลยนะครับสำหรับเพลงใหม่เพลินนะครับ น้ำตาอีหลาน้อยนะครับ แล้วก็โชว์ใหม่ เมื่อคืนถือว่าสวยสดงดงามเมื่อแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นคืนที่สี่ที่ได้โชว์ใหม่แล้วก็ฮ้องเพลงใหม่ นะครับน้ำตาอีหลาน้อยนะครับมาลุ้นกันนะครับ มือแรก ฮ้องอยู่อุบลนะครับ มือสองห้องอยู่ ราศีสไลนะครับ มือสามน้ำตาอีหลาน้อยนะครับ ห้องอยู่ โชว์อยู่ จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดนะครับมือนี้คืนที่สี่นะครับถือว่า พี่น้องทั้งไซมูลทั้งยโสธรเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องนกท่า หรือว่าอำเภอไกลเคียงนะครับ ก็สามารถที่จะมาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เลยนะครับ โชว์ใหม่นะครับ ศาสตร์บ่ต้องเบาถึงเลยนะครับ เต็มอายะนะครับตอนนี้นะครับ ศาสตร์เต็มอายะนะครับ เวทีกะอีกบ่โดนดอก บ่เกินชั่วโมงเวทีนะครับ โอ้ย พี่น้องเฮา เอามาแรงมาลุ้นกันนะครับ สถานที่กว้างๆแนวนี้นะครับสิเต็มคือทั้งจตุรพักษ์พิมานเมื่อคืนบอ ปัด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  เป็นดินทรายเลยนะครับเป็นดินทรายเลย ฮะ อยากลองอยู่ <laughs> แล้วแล้วแต่สิเขียนเนาะ <laughs> เบิ่ง บ่ได้เว้าเองเด้ บ่ได้เว้าเองนี่มันเขียนไว้นะครับ
อยากร้อง
อยากร้อง
อยากร้องอยากโดนเจอ
ไป นี่แหละพี่น้องทั้ง ไส้มูลนะครับ มาจอง อุ้ยสาด สาดเต็มหน้าเวทีเลยนะครับนี่ สาดเต็มหน้าเวที ปาดปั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 ด
ที่เซิงขันฝนตกคือปีกาย โอ้ยบ่ไหวได้อคันฝนตกอ่ะ
<laughs>
ไก่เล่นขี้ตมเลยค่ะ
โอ้ปีกายปีกายฝนตกว่าติ
ตกค่ะ
แต่ว่าปีนี้สาวน้อยปลอดฝนนะครับปีนี้สาวน้อยพัดบันแพงปลอดฝน
ตกปักมาแล้วได้ว่างไม้หั่น
เห็นมาอยู่สองสามเมตร <laughs> เห็นมาสองสามเมตร
อันนั้นน่ะผู้ใดเอียงน่ะนะ
เออ
ผู้ใดใหญ่ถือสีแล้วติ
พระเจ้า นั่นแหละเขาข้าเจ้าก็อยากล่องอยากโดนนะอยากล่องยายเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่า ท้าทายเหลือเกิน
กูก็อยากเสียง
<laughs> เฮ้อถือคิงเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขั้นหมอนั่งขั้นเต้นอย่างเดียวถือคิงครับ เออ เต้ยอย่างเดียวคือกันสาวน้อยเอามาแรง <laughs> โอ้บ่าวตุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะปีกายฝน ปีกายฝนตก โอ้ปีปีกายน้ำครึ่งแข้งเลยอ๋อมันถมใหม่เนาะปีนี้คันตกมาเพิ่นก็สิบ่บ่ บ่ท่วมคืออืม ครับ
แต่บนห้องบ้านข่อยซอยแจ้งเจ็ดโมงเช้ากับเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าบ่มีนั่งบ่ ไส้มุ่นบ่มีนั่ง
มีแต่เดินก่อนอย่างเดียว
เตย เอาเตยอย่างเดียวเนาะเฮาเนาะ โอ้พี่น้องไส้มุ่นขอเตยอย่างเดียวบ่มีนั่งเพิ่นว่าเอาแนวนั้นเลยบ่แม่เฮาสิสู้เขาไหวอยู่บ่ล่ะแม่
ว้ายมันสิบ่ไป ขี้ต้มก็ขี้ต้มปีที่แล้วนะ
เออ
ใส่รองเท้าบูทปานเฮ็ดนาน่ะ
โอ้ยย้อนมัก ย้อนมักหมอลำมึงเอานะครับปีนี้สาวน้อยถือคิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันสาวน้องน่ะสาวบ่ทันมาบอกค่ะ
น้องสาวอยู่บนรถครับเดี๋ยวก็มากำลัง
อ๋อยังไม่ลงมา
ลงคลิปอยู่ครับลงคลิปอยู่แป๊บหนึ่งครับ
เฮ็ดว่าให้ได้นอนด้วยเนี่ย
ฮะ
ว่าให้ได้นอนด้วยเนี่ยเบิ่งเบิ่งจน
บ่ ย้อนย้อนจังซี่ล่ะเนาะเนาะย้อนจังซี่ล่ะเนาะเนาะเออ
ย้อนจังซี่
ผู้ใดก็ทายผู้ใดก็ทาย นอนบ่ได้
นอนบ่ได้คันนอนน่ะแม่นว่ามือตก
อยากเห็นตัวจริงเพิ่นอยู่ค่ะ
ตื่นอ้าวว่าท่านเห็นกันบ่
โทรศัพท์ค่ะ
ว่าท่านเห็นกันบ่เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมา
โอ้แต่เห็นมื้อนี้แหละเนาะ
จ้ะอัน เต้ยอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้องบ้านเฮา
ใช่
โอ้
บ้านหนูเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าถ้าเบิ่งได้บ้านนี่
ครับ
แถบนี้เด้พวกกระเทยหน่อยบ่ตีกันจักเที่ยเด้
โอ้ ผมมักนั่นแหล้วก็เธอน้อย
ปี
เพิ่นเต้นม่วนไหม
เออมวนตะเอะตะเอะ
จ้ะ เดี๋ยวก็ลงมาครับโอ้มี เอฟ ซี หลายอยู่ตัวสาวน้ำยืนนี่
หลาย
<laughs> อืม
น้องคอยน่ะติดตามจนบ่ฮู้ว่าจะติดตามไปไสฮู้เบิดในวงนี่
ครับ โอ้ โอ้ครับครับ
น้องคอย ฮู้เบิด
จ้า
ลูกๆหลานๆ
เอาเดี๋ยวม่วนน้ำกันเนาะแม่มาแรงฝนคือสิบ่มีดอก
โหวางเว้น
สำคัญ
บลูกปากปกปากมั้ง
แม่
อีหลี
ผมผมบ่ย่านฝนมาแรงผมย่านไง
ย่านไงไง
ขี้ดิน
ปีนั่นปีนั่นปีนั่นของไอ้
ขี้ดิน
บอย
อืม
มานี่โอ้โหฝนตก ตาบอยเพิ่นหัวแง่นงากี่เด้
เออ หัวตัวเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ที่สูงเนาะ เอาละแช่น้ำอยู่
เออเพิ่นเพิ่นจับอันนี้เพิ่นจับกันลงตม
โอ้จับกันลงตมโอ้เป็นแต่อยู่ฮอดสอดแจ้งเด้คันม่วนแนวนี้
แจ้งจ้าแจ้งเบิด
อืมเอาเอา
ย่างเมียแบบว่าบ่ต้องอันนั้นเลย
<laughs> เล่นขี้โคลนฮอดเฮ้
นี่มาจากกรุงเทพเด้นี่มาโดยตรง
โอ้แม่มาตรงเทพเลยบ่นี่
ใช่
มางานบุญบั้งไฟบ้านเฮา
ใช่
เมื่อวานยโสบอกเขาแห่นี่
หมู่บ้านยโส
มื้อนี้บ้านเฮาแห่มื้อนี้บอกเลยแห่แต่เมื่อวาน
อันมันแห่แล้วหมู่บ้านเพิ่นพอดีเพิ่นให้หยุดพักมือนึงก็นี่มาลงหมอลำนี่ไงวันเกิดหลวงพ่อ
โอ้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  โอ้มามาแต่กรุงเทพบ่เมื่อเลยเนาะรอเบิ่งสาวน้อย
เดี๋ยวก็กลับนะหมอลำแล้วแล้วก็สิกลับแต่บัดนี้
โอ้
มาเบิ่งโดยตรง
โดยตรง เอฟ ซี โดยตรงเลยเอาขอบคุณหลายแม่
น้องข่อยนี่ เอฟ ซี คักเด้
โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยว
น้องข่อย
เดี๋ยวให้คนมาหลายๆช่วงแรงๆแดดบ่มีแดดแล้วนะจะมาคุยกับชาวบ้านอีกเนาะม่วนมาแต่นี้นะไม่ม่วนครับครับ
มวนมวน ถ้าถ้าตอนแรกว่าเสื้อมาปูนี่บอกว่าเป็นแฟนของเป็นเมียหน่อยพญโจรเขาต้องสิบกล้าดึง
เมียน้อยเราคือจะมีทุกบ้านได้หรอเหรอ
มีทุกบ้านหรือว่าโจรน่ะหาย
มีทุกบ้าน ผมมีป้ายเนาะคันคันมีป้ายผมจะถ่ายไปลงละเมียน้อยบอสโจมีทุกอำเภอว่าสันเนาะ
มีทุกอำเภอ
มีทุกหมู่บ้าน โอ้ย เอาขอบคุณหลายแม่เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นจักหน่อยโอ้ได้คุยละมวนพี่น้องทั้งไส้มูลนะครับแต่ว่าแดดยังแรงอยู่นะครับช่วงนี้ แดดยังแห้งอยู่นะจักหน่อยนะครับ ป้ายจะมีเป็นระยะระยะนะครับนี่นะครับนี่ โอ้ ห้ามยกระเบิดอยู่ข้างล่างเพิ่นว่านะครับนี่ เป็นตาย่านเนาะ <laughs> เพิ่นนะเพิ่นมาแต่เว้นเลย มันมีผู้ใดย่านแดดตัวพี่น้องไส้มูลนี่ <laughs> พากันมาจองแต่เว้นเลย นั่นน่ะพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเบิ่งเอา ถ่ายมาทั้งหน้าเวทีได้ด้านเดียวนะครับถ่ายกลับไป ด้าน หลังกล้องนี่มันสิเป็น แดดนะครับมันย้อนแสงถ่ายบ่ได้นะครับมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขยับมาอีก ขยับมาอีก นี่ มาอีกแล้ว พี่น้องไส้มูนบอกเอาเตยอย่างเดียวว่าสัน บ่มีหนัง คือคิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแนวนี้เนาะ แดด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 
อันนี้มองอันนั้นกล้องน้อยๆนะ กล้องน้อยๆยางหนาเว้นนะ
เบิ่งเอาพี่น้องเฮา
โอ้ดอกเบิ้ง
มา มาปูศาสตร์มาจองที่นั่งกะมาหารางวัลที่หนึ่งไปนำ เบิ่งเอา รักตัวใด
ไอ้น้องสาวใกล้จะลงมาหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่
อยากเจอพี่สาวอีสานอยากเจอ
<laughs> มันจะใส่ครับนี่
ที่นี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่นี่บ่
ยโสนี่แหละ
อ๋ออยู่ยโสตะกี้จัดรายการวิทยุ เก้าสิบเก้าจุดห้า เนาะมันก็ฮอดยโสตะกี้นั่นนะ
ค่ะ
ฮอดทวัดพุ่นซุมื้อนี้มันบ่ฮอดแล้ว
แมนค่ะมันมันอันนั้นมันก็หลายเนาะค่ะเนาะ
แม่นคลื่นชุมชนเยอะมันเบียดคลื่นกันครับนี่ แต่ว่าพี่น้องเฮาหลายแห้ง เอาเดี๋ยวตอนแรงๆเด้อ สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีคือสิม่วนคือสิอบอุ่นดีนะครับนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว คนเป็นตาหลาย สมโอทีก็มาแล้วนะคะตอนนี้ นำทีมโดยนางเอกสาวอ้อมแอมเพชรบ้านแพง <laughs> เดี๋ยวตอนแรกก็ไปอ้อมอ้อมแอมแอมแถวหน้าเวทีเขา แล้วก็เสีย น้องอ้อมแอมมาขึ้นได้ยินเพิ่นฮ้องเพลงอยู่โอ้ฮ้องเพลงม่วน ร้องเพลงร้องเพลงเพราะนะสวัสดีค่ะพี่เอมมี่ น้องอ้อมแอมเพชรบ้านแพง ของเขาอ้อมแอมมันนะนี่อ้อมแอม ไปเดี๋ยว จังสิบห้า ลงมาเบิ่งใหม่แดดยังฮอนอยู่นะครับช่วงนี้สี่โมงครึ่งกว่าๆเวทีกะ กำลังตั้งนะครับ แดดกะกำลังกล้า เดี๋ยวเราจึงสิมาเบิ่งใหม่รอบค่ำๆนะครับสวัสดีครับ